เก็บตกข้อมูลจากไฟท์ Canelo Caleb Plant เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็จบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไฟท์ล้มแชมป์โลก รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทของ WBA Super World WBC IBF WBO และ The Ring ระหว่างซาอูล Canelo อัลวาเรสกับ Caleb Plant โดยผลการชกเป็นทาง Canelo เอาชนะ knock Plant ไปได้ในยกที่ 11 พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยคนแรกที่สามารถครองแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทของทั้ง 4 สถาบันหลักในเวลาเดียวกัน ซึ่งตอนที่ตัวไฟท์ถูกระงับลงนั้น Canelo เป็นฝ่ายคะแนนขึ้นนำแบบเอกฉันท์ด้วยสกอร์ 96-94 97-93 และ 98-92 ในส่วนของข้อมูลการออกหมัดนั้น ทาง Canelo ยังคงเน้นหนักที่หมัดตัดลำตัวเหมือนกับไฟท์อื่นๆ ในขณะที่แพลนทำได้ดีในส่วนของหมัดเย็บ สุดท้ายแล้วก็เป็นหมัดตัดลำตัวของ Canelo ที่ส่งผลชัดเจนที่สุด เนื่องจากจำนวนหมัดตัดลำตัวนั้นมีทั้งหมด 53 ครั้ง ที่ทาง Canelo นั้นสามารถปล่อยเข้าเป้า แบ่งเป็นหมัด power มากถึง 52 ครั้ง มีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่เป็นการเย็บอัดเข้าไปที่ลำตัวของแพลนแบบเบาๆ จำนวนหมัดที่เข้าเป้าของ Canelo 117 ครั้ง จากหมัดทั้งหมด 361 ครั้ง ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 32.4% ส่วนแพลนนั้นเข้าเป้า 101 ครั้ง จาก 441 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 22.9% สำหรับหมัด power Canelo ปล่อยเข้าเป้า 102 ครั้ง จากทั้งหมด 251 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 40.6% สำหรับแพลนปล่อยเข้าเป้าไป 59 ครั้ง จากทั้งหมด 209 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 28.2% สำหรับหมัดแย็บ Canelo ปล่อยเข้าเป้า 15 ครั้ง จากทั้งหมด 110 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 13.6% สำหรับแพลนแล้ว ปล่อยเข้าเป้า 42 ครั้ง จากทั้งหมด 232 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 18.1% หมัดตัดลำตัว Canelo ปล่อยไปทั้งหมด 53 ครั้ง ซึ่งแพลนปล่อยไป 13 ครั้ง ซึ่งจากข้อมูลจะเห็นได้ชัดว่าหมัดตัดลำตัวของ Canelo นั้นส่งผลชัดเจนที่สุดในไฟต์นี้นั่นเอง